อารมณ์มันเปลี่ยนนะแบบนี้น่ะ ร้อน
เรื่องปกติ
โอ้ดีนะมึงอยู่ใกล้กล้องไงมันเลยดูปลาตัวใหญ่หน่อย
<laughs>
สารมึง
โอ้ยมันใหญ่อยู่แล้วด้วยดูเขาเอาตัวเล็กเขาไม่เอาเลยตะกร้านี่วะ ดูดิ เนาะเหมือนเราคัดไซส์ไว้เลยเนาะ
นะ ใช่
กูอยู่ไกลยังดูตัวบิ๊กบึ้มเลยอะ
ขอให้แลตัวใหญ่
โอ้เนี่ย โอ้ยตัวเล็กไม่เอานี่ว่ะ
พอเรามาน้ำลึกนี่ตัวใหญ่เลยไม่รู้เหมือนกัน
ตอนนั้นเขามาเราไปฝั่งนู้นตัวเล็ก
ตัวใหญ่กว่าหมู
ไอ้ลูกพี่แผ่วอ่ะ ฮะ
เพราะเรา
ตะกร้าลูกพี่แผ่วอ่ะ
ไม่เน้นความถี่เน้นความใหญ่
<laughs> ไอ้ตะกร้านี่มันเลียมันยังไงเนี่ยนะ เนี่ย
คัดไซส์ตะกร้านี่คัดไซส์
โอ้โห มองไม่เห็นตูดเลยตะกร้าลูกพี่ยังมองเห็นตูดตะกร้าอยู่เลยนะ ลูกพี่ลูกน้องแข่งกันเขาบอกเอาแล้วเว้ยเอาแล้วลูกพี่ไล่ขวดแล้วเนี่ย
เยอะเชียว
โอ้ยหลามพูดถึง
ไปไหนหมดอ่ะ
ยังไง หมุนหมุนนี่หมุนล่องนี่หมุนล่องนี่ หมุน
เน้นใหญ่ฮะ
โอ้ยก็หมุนนี่ดีหมุนคันนี่ดี ไม่ใช่ ดูไกด์กับลอกให้มันหน้าตรงมันตรงกันนี่
ใจมันไม่ตรงกัน
เออ ไม่บอกว่าเซียนตกปลาน่ะหมุนไปอีกแล้วน่ะ อ่ะเอาที่สบายใจก็
ขอตัวใหญ่ๆสักตัวเถอะจ้า ปลาย
โอ้โห
เราขอสักสองตัวอีกได้ไหมเนี่ย
สองตัวก็ได้จ้าปลาหมึกจ้าขอสดๆเลย
ขึ้นมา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 ยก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 
ขอออกทีวีเขาหน่อยไหม
ผมจะเอาปลาเก๋า
ไปเปิดกล้องลูกพี่แผ่วไว้ <laughs> สู้เขาสู้เขาอย่าแผ่วอย่าแผ่วสู้ลูกน้องอย่าแผ่วอย่าแผ่ว
ลูกพี่ไม่ได้นะลูกพี่แพ้ไม่ได้เขาพนันกันอยู่ใครได้
เดี๋ยวเรากำลังจะเป็น
ใครน้ำหนักเยอะกว่า
ถังทองท่องกระถางก่อนลูกพี่ท่องกระถางก่อน
เสีย จะไม่เสียเหล้านะ
นี่
พนันกัน
นี่ที่เห็นเห็นนี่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 ที่เห็นเลยเนี่ย
ตัวใหญ่นะ
ดูเขาคัดไซส์มาปลาแดงโอ้โห
เขาไซส์
4 ตัวโล
หอยแลนี่ตัวใหญ่เลย
โล150มันเนี่ย โอ้ย
เหรอปลาแดงขายโลละ50เหรอ อ๋อ
พี่สาวซื้ออยู่ที่กรุงเทพโล 150ใช่แต่เวลาเขาซื้อที่เรา
เหรอ ไม่แต่นี่อาจจะถูกหน่อย
ซื้อที่บ้านเราซื้อโล40
โอ้
เขาไปขาย150
โหกำไรสองเท่า
กำไร เขาบอกว่าค่าน้ำแข็งมันแพงอ่ะ
แมนแมน
มันไปแพงตรงไหนไปแพงที่คนกินน่ะนะ
แต่อันนี้สดเลย ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเจ๊มะลิเขาจะจุดเตาไว้รอ
มีสดๆมาขาย
ผมบอกขายผมไม่ฟรีนะ
โอ
เพราะมึงไม่ต้องขายหรอกมึงกินมึงทำ
้ย เฮ้ยเฮ้ย
เป็นตากแห้งอะไรได้เลย
สอง ตะกร้านี่แก้วอ่ะลูกพี่แผ่วอ่ะ นู่นน่ะ
เตรียมทำตากแห้งไหมส่งให้แม่
ได้อีกแล้วนี่ได้อีกแล้วนี่โอ้จบ
มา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 
เอาไว้เอา
นะนะนะ
โอ้ย
อุ้ย
เอาแล้วหนุนงัดใหญ่นู่น
อุ้ยทำไมตัวใหญ่อ่ะเห
เอา
มา
รอ
เอา
มาเนี่ย
เอา
ใส่ของผมเลยนะ
โอ้โห
เอาเอาเอา
แม่ง
ค่าใหญ่ๆ
เวลากูออกทีวีทำไมมัน
ตัวเล็กเหรอ
ออก
เฮ้ยลูกพี่แผ่วลูกพี่แผ่ว
เราได้มาแล้วเนี่ยปลาสวยงาม
อ๋อ พี่ถนัดแต่ปลาสวยงาม
ลู กพี่แผ่วอ่ะ
ส่วนใหญ่เราชอบไปรุ่นไง
ไม่พี่มันไม่ได้กินนะมันติดคอมัน
เอา
อ้าวสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ
มันเกาะคอมาเฉย
ที่เข้ามารับชมครับ ระหว่างลูกพี่กับลูกน้องครับ
สุดยอดครับหมอชิตครับหมอชิต
หมอชี
เขา
หมอชีคนมักม่วน
พาลูกน้องมาอัปเดตที่ทะเลนะครับที่เที่ยวตั้งเยอะตั้งแยะไม่ไป
ต้องคนมักม่วนด้วย
คนมักม่วนครับม่วนจริงครับ
ลูกพี่พาลูกน้องมาเที่ยวทะเลดูดิ
ๆ
มาตกปลาแล้วก็มาแข่งกันตกปลาดูนะครับ ว่าใครจะแพ้ใครจะชนะ
เดี๋ยวมาอัปเดต ใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวไป ถ่ายคลิปดู สรุปได้ตอนเย็นครับ ใครจะได้มากได้น้อยนี่ที่แน่ๆนี่ตะกร้ากลางนี่ดูครับ
โอเคโอเค
ครึ่งตะกร้าแล้วนี่ดูดิ
หน้าผมตัวกลางอ่ะ
ได้เหรอเอานู่นของตัวเองอยู่นู่นนี่
ครับ
อุ้ยเอาลังเบียร์หลบหน่อย
ฮะ
เอาลังเบียร์หลบหน่อย
เดี๋ยวลองเบียร์หลบหน่อยอ่ะ
ติด มันติด
โอเค
ติดยี่ห้อเขา
อ๋อนี่ไงกำลังไลฟ์สด
แชร์ไปแชร์ไป แชร์ไป เพื่อนที่ทำงานก็ได้เห็น
ไม่นะเว้ย
ลงเบียร์หลบ
ลูกน้องเอาอีกแล้วลูกพี่แผ่วไว้ลูกพี่แผ่วแล้วเนี่ย
ไอเจียงไงเลย
โม่โม่อีกแล้วเหรอ
เหมาโม่
ไอเจียงบอกว่าขอเถอะคาถานี้
มาแล้ว เอามาปลาสวยงามแล้ว
เอามาเอามาเอามา
โอ้ยตัวใหญ่มากเลย โอ้ยดูดิดูดิติดดูดิ
เอาสวิงไหม
โอ้ยหมดแก้ว
เรียบร้อย มีหลบมุมกล้องด้วยไว้ตัวใหญ่
หมอชิตคุณมักม่วนครับหมอชิต
ต้องไปดูเขาอันไหนที่ช่องไหนที่ว่าเป็นคลิปดีดซึงอ่ะไอ้ที่
มาสนุกกันครับ
ดีดไอ้นั้นอ่ะ
ไอคนบางม่วนนี่แหละ
เหรอ
มันมีอยู่
มันไหลมือซ่าไปเลยบอส มันโล่งกี่
มันอยู่ในช่องใหญ่นี่เนี่ยเพราะว่า
เดี๋ยวไปหาก่อน
ไอช่องไอคิดพาทัวร์เพิ่งจะมาทำไง
โอ้ยเนี่ยตัวใหญ่มากเลยอ่ะปลาอินทรีอะอยากได้ปลาอินทรี
อินซี ตัวนั้นนะ
เดี๋ยวผมเอาคืนก่อน
จริงเหรอ
เดี๋ยวพาออกไปเดี๋ยวพาออกไปเดี๋ยวหาปลาก่อน
ดูจะรูปมือเลยเสียง
อยากบอกก่อนเดี๋ยวผม
เอาเร็วเร็วเร็วไลฟ์สดให้พี่น้องเราดูเร็ว
อ๋อมีปลายซีใช่ไหม
นี่
อ๋อมีงั้นกูจะได้พักเบียร์ก่อนค่อยไปเอาปลายซีทีเดียว
โอ้ยของในน้ำ
เบื่อมากเลยคนราคาคุยเนี่ย
เดี๋ยวลมเบาเดี๋ยวออกไปโน่นอยู่แถวๆนู่นเดี๋ยวค่อยไปลอย
อยากได้ปลาหมึกอ่ะ
นะครับบรรยากาศ ไซส์สวยๆมาครับมาเอาไปย่างมาย่างนะครับ สัญญาณดีไหมเนาะ
รู้จัก
เงียบเหงาโดนเนี่ย
มาแล้วครับ โอ้โหจับโยนจับโยน
ยังไม่เจอเลยเนี่ย
โหมัน
คลิปดิดซึงดิดซอเนี่ยจะเปิดให้ลูกน้องฟัง
ไอ้นี่ไงมันอะไรวะ
ชื่ออะไร
จำชื่อเรื่องไม่ได้มันเยอะ มันเป็นพันๆคลิป
เออเขาทำเยอะมากเลยเนี่ยโอ้โหเขาขยันอ่ะ
วันอะไรวะ พิมพ์ว่าอะไรวะ
นะว่า เริ่มร้อนแล้วขอ
ถามว่าอะไรแต่
ฮะ
อะไรวะ
ขอร่มอ่ะ
ลมดี
แต่คิดเล่นพินก็มันน่าจะเด้งขึ้นแล้วมั้งวะ
ลมไม่มีแล้วมาไปได้
เออ ลูกน้องนั่งในร่มลูกพี่นั่งตากแดด หาที่ไหนได้วะนี่วะ
พี่ชอบ ลงเขียว
อ่ะ
ยอดพี่บอกคิวนี้ชอบ
เออ feel นี้ชอบอ่ะ แต่เวลาทำงานลูกน้องตากแดดลูกพี่อยู่ในห้องแอร์นะ
ก็ไม่เห็นแล้วเมื่อเช้ามันเดินอยู่คนเดียว
ตามเหมือนกัน ก็เดินอยู่ด้วยกันนั่นแหละ
<laughs> อ๋อลุยเหมือนกันเออดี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 
ห้ามเข้าร่มนะลูกน้องเข้าไม่ได้พี่ต้องเข้า
<laughs> แจ๋ว
ไอ้เชียง
อุปกรณ์พร้อม
เจ๊พาไปแล้วป่ะนี่เที่ยวกับใคร
<laughs> โอ้ย นะครับ ใช้ได้นะใช้ได้ในต่อ
มันอยู่ฝั่งขวามือวันนี้
ถ้ามาทะเลก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ต่อเมื่อเวลามันไม่มีลม นะครับถ้ามีลมมันไม่เหมาะนะครับเหมาะสำหรับไม่มีลมนะครับ
มาเด้อ จับมา
เรา
ระวัง
มาทางเดียว
ระวังระวังกล้องหมุนไปเดี๋ยวไปจ้าเอ๋ ชอบใจปลาปลาวะ
อยากน้ำ
นะครับมีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ
ปุ๊บปุ๊บเขามาเลย
อ้าวเรียกปลาเรียกไก่เหมือนไก่เลยอ่ะ กุ๊ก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 ด้วย
มอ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 
โมอีกแล้วจะให้ดูโมอย่างเดียวเลยนี่ก็
มอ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 
ไม่ต้องโม้
ไอเชียงบอกว่า
ตีเลยเราไม่ติดอวนน่ะ นี่ว่าอะไรวันหยุดอะไรนะ
อะไรเนี่ยหาไม่เจอ
เออไอพิมพ์ว่าวันหยุดเล่นพินกับไตคิดอะไรนั่นเผื่อมันเด้งขึ้นหน่อยดูดิ
อ๋ออ๋อ
มันไม่รู้มันจำชื่อไม่ได้แล้วมันนาน
บอกว่า
เรียนดู หาไม่ทัน
ใช่ปะมันถ้าบางครั้งมันพิมพ์ไม่จบมันก็เด้งขึ้นแล้วอ่ะ นั่งหน้าลอยนั่นแหละ มีปะ ไม่ขึ้น
ไม่เห็นนะ
กว่านะ
อะไรเขียนว่าอะไรแต่คิดหัดเล่นพินก็ได้มันน่าจะขึ้นมั้ง ลองดู
ก่อนกูแหละไม่กู
นานแล้วว่าไม่เล่น2 ปีมานี้ไม่ได้เล่นเลยไม่ได้แตะเลย
มีแต่ว่ามันไม่ได้
โอ้ยหัวเจ
มันขึ้นป่ะ
อยากได้ ปลาหมึกอ่ะ
แต่คิดหัดเล่นพิณเนี่ยมันน่าจะขึ้นนะถ้าพิมพ์
โอ้ยถ้าได้ปลาหมึกนี่มารีวิวเลยนะเนี่ย มันไม่ขึ้นอ่ะ
ระวังนะครับลมมันมา พิมพ์แล้วเหรอไม่ขึ้นเหรอ
อะไรนะ
แต่คิดหัดเล่นพิณน่ะ
ใส่ชีสใช่ไหม
หัดเล่นพิณมันน่าจะขึ้นมั้ง แต่เรา จำชื่อไม่ได้ก็นี่แหละว่าหัดเล่นพิณ น่าจะขึ้นน่ะ ถ้าระบุชื่อมันน่าจะขึ้นนะ
ไม่เนี่ยใส่ชีสหักเล่นพิมพ์เล่นพิมพ์
ไหน
พิมพ์ตัวนี้ปะ
ไม่ดิมันจะขึ้นหน้าเราดิ อันนี้มันเป็น
เนี่ย เนี่ย
ไม่ใช่ หัดเล่นพิณมันไม่ขึ้นเหรอ
โอ้มีจริงนะกินอยู่ว่า
นี่ทำไมไม่ขึ้นวะ พิมพ์ว่าหมอชิตดิหมอชิตดิ
เออหรือว่าหมอชิต
หมอชิตคนมักม่วนหัดเล่นพิณไหนลองดูดิลองชื่อนี้ดิ มันจำชื่อไม่ได้โอ้ยไม่รู้กี่พันคลิปเนาะ มันจำไม่ได้
มันกินหางไม่กินหัว
นะครับก็กับบรรยากาศนะครับที่มาจาก
มันรู้วิธีกินแล้วมันก็เลย
ผม
อันนี้ป่ะอันไหน
ไหน
หนูมีตั้งหลายอันน่ะ
ไหนได้อันนี้อันนี้ใช่ใช่
อันไหนพ่อเพาะเลือกมาสักอัน
ไหน อันนี้มันจะขึ้นเมื่อกี้พิมพ์ว่าอะไรนะ
ก็
มันขึ้นมา
อันนี้หมอชิตนี่ไง
อันนี้ตอนซ้อมกับ
มักม่วนหัดเล่นพิณ
นี่ พอได้อยู่
เฮ้ยต้องเอาใส่บลูทูธดิ
ก็บอกว่าหัดเล่นพิณมันจะเอาไหนมาม่วนแล้ว
ว่าโทรศัพท์ว่าอยู่ไหนวะ อ๋อระวังแดดด้วย
ใส่บลูทูธเหรอ
เดี๋ยวก็จะใส่บลูทูธให้ลูกน้องฟัง
ว่าเอากันมาประจานอีกแล้ว
ว่านปิดบลูทูธหน่อยดิ
มันก็กดปุ่มตรงบลูทูธมันก็จูนใหม่แล้ว
เริ่มใหม่
บลูทูธ
มันหัดเล่นไงว่าหัดเล่น
เออไม่ใช่
เอากันมาขายอีกแล้ว
ขยันใช้แรงงาน
บรรยากาศนะทักทายกันหน่อยครับเนาะ คลิปก็เดี๋ยวก็จะทยอยลงให้ชมนะครับ
หมอปลา อันนี้
นะ
คุณหมอนี่ครับ
ไปอยู่ครับเบนไปอยู่ครับเบนไปอยู่ ลูกพี่บอกว่า
โอ้โห
กี้หน่อยกี้หน่อยใหญ่นะโอ้ใหญ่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 
เกือบยกไม่ไหวฮะ
เอา
ว่านปิดอันนั้นสิมันไม่ได้เนี่ย
คันเข้ามาเจ๊เอาคันเข้ามาเอามาเรื่อยๆเอามา ตากินแล้วมันจะกระดก
เนี่ยมันเชื่อมต่อไม่สำเร็จ
วางงั้นนะครับวางคันวางคันนะ
ปิดรวด
ปลดก่อน ปลาแดงใช้สวยนะครับนะตกปลาทรายก่อนหาปลากับข้าวก่อน นะครับ
มาแล้ว
เริ่มต้น
โอ้ตอนนี้มันไงโซโซ่นะ
นี่
จริงเหรอ
โอ้โหเฮ้ยมุดไปใต้เรือแล้วว่ะ
ลุกเลยนะ
เออระวังลากเรือไปนะ
เข้าไปดูคลิปตอนที่ผมหัดเล่นพิณครับมาดูดิ
เฮ้ยทำไมต้องเข้าไปใต้เรือวะ โอ้โห
ไม่รู้อารมณ์ไหนไม่รู้ feel มา <laughs> ดังแค่นั้น
คงตัวนึงไหม
ดูคนติดตามใหม่เขาไม่เห็นแล้วเพราะว่านั่นมันคลิปนาน หัดแรกๆ
มวนมวนคักมวนแน่
โอ้เป็นข้าวบดมาเป็นคนดี
อ่า
ปวดกระเรียรอ ป้าผมแล้วนู่นแล้วนี่
ครับตอนที่ว่าเล่นน่ะเล่นหัดเล่นพิณ
มันดังแค่นั้น ต้องเจอสตมเรานะ นี่ปลาใหญ่
เลี้ยงปลา
มัน
ให้อาหารปลา
ก็เลยต้องเป็นหมอชิตคนมักม่วนไงทำอะไรให้มันสนุกกว่ากันไง
พี่ชอบมากเลย
บ่งบอกถึงเป็นตัวตนเราเขาเป็นคนกรุงเทพแม่นปะ
นะ
อ่ะ
อุบลครับอุบลครับ
เห็นปะ เฮ้ยคนกรุงเทพ
เขาไม่รับมุกเลย
เออ
คนกรุงเทพ
คนกรุงเทพคนมักม่วน เขาเป็นคนกรุงเทพ เขาถามว่าฉายาคนมักม่วนมาไงว่าลาวอ่ะบอกไม่ใช่เขาเป็นคนกรุงเทพ ใครบอกว่าลาวแหม ให้ดูปลานะครับเดี๋ยวเราก็จะออกไปลอยสายเดี๋ยวลอยลมเบาก่อน ฟังเสียงพิณเนี่ย ที่ผมเคยลงคลิปไว้นะครับนี่
สนุกดีพินเพราะดี อุ้ยเสียงได้ตัวใหญ่อะคุณทักอย่างกับตัวใหญ่เลย
ที่ไปบ้านอาจารย์นายมา นี่ที่ผมไป นะครับ
โอ้
เดี๋ยวนี้ไม่ได้จับเลยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้จับเลยนะครับ ไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ
อ้าว โดนเฉยเลยอ่ะ
หลังหวา
เออ
เอาที่ไหนนี่
ฟังเสียงพิณ
อะไรอ่ะ ไอ้ที่มันกินอยู่ไง
ไอตัวนี่มัน เอาออกเอาออกเอาออก
ตัวที่อยู่ในปากปลา
เออ ปรสิตปรสิต
ที่พี่เอามาให้อาหารปลาหย่อนลงไปหมดหย่อนลงไปหมดเลย
เดี๋ยวทักทายกันนิดหน่อยนะครับนะเดี๋ยวจะ
มันกินทั่วมันจะเอาไม่ทัน
ออกไปลอยสายไปถ่ายคลิปให้ชม กับบรรยากาศ ไม่มีลมเลยครับตอนนี้โอ้ยดูดิบรรยากาศ
หรือว่ามันตีเร็วไปวะต้องให้มัน
ร้อนหัวเดือดแล้วครับ
มันก็ตึ๊กตึ๊กตึ๊กนะ
เนาะมาจากปทุมครับ
หรือว่าต้องปล่อยมันแบบแดงใช่ไหมยังแดงแดงไหม
นะ นี่ครับเห็นคลิปเราก็อยากมาเที่ยวมาสนุก
เอา
อัดเอาใหญ่เลยอ้าวคนกรุงเทพ
เฮ้ยคนกรุงเทพ
คนกรุงเทพคนกรุงเทพอัดปลาดีๆหน่อยคนกรุงเทพอ่ะ
กรุงเทพอำเภอเดชอุดม
สองโลอ่ะสองโลอ่ะ
เขตเดชอุดม อ๋อนี่ มาถ่ายคนเขตอุดมเลยเนี่ยโอ้ ได้เยอะเด้อ
คนกรุงเทพแต่อยู่เขต
เออเขตเดชอุดม
อุดมมา
คุณน่ะโอ้ คัก
ใครว่าคนกรุงเทพตกปลาไม่เป็นปะ
เออ
อำเภออะไรนะเดชอุดม
เดชอุดมครับ
เดชอุดมโชว์หน้าหน่อยดิโชว์หน้าหน่อยดิโอ้คนเดชอุดมอ่ะอ๋อ
ไอ้มีด้วยเหรอคนกรุงเทพ ไอ้ดูฝากพี่น้องทางบ้านนี่ทางบ้านเราด้วย
ครับโสดนะครับโสดคนนี้โสดครับ
นะ คนอุบลเขาดูอยู่
เออ
บ่
เฮ้ยคนกรุงเทพ
คนนี้คนโสด
โอ้ผมไปทางนี้ไหม
เออ
เอา เปลี่ยนลายหน่อยครับเนาะ นะครับมามัวน้ำกันครับนะครับคนกรุงเทพนะครับมื้อนี้
มีดนตรีบรรเลงด้วย
พาคนกรุงเทพมาตกปลาครับ อำเภอเดชอุดม มีด้วยเหรอวะคนกรุงเทพเดชอุดมนี่เด้นั่งนี่นี่เด้วะที่ นี่แหละครับฉายาเขาที่เขาบอกว่าคนบางม่วน คนบางม่วนทำไมมาตกปลาบอกโอ้ยมาเกี่ยวครับ นี่คนบางม่วนนั่งอยู่นี่ทิ้งอยู่นี่ ฟังพิน นะครับ
อันนี้ให้กำลังใจอย่างเดียว
ครับผม ทักทายกันทั้งหน่อยครับนานแดดมันร้อนนะครับมา ออกครับช่วงนี้ออกทุกวันนะมันคลิปก็มีครับเดี๋ยวจะทยอยลงนะครับ เดี๋ยวไปลงช่องไต่คิด
นะรุดอะสละ
พาทัวร์
รุดนะ
นะครับ
โอ้คนกรุงเทพรุดอ่ะ
พิมพ์ไปเลยครับช่องไต่คิดพาทัวร์นะครับฝากติดตามด้วยนะครับผม
เออนะลูกมันหนึ่ง
เป็นช่อง อีกช่องทางหนึ่งนะครับเกี่ยวกับตกปลาทะเลนี่แหละครับอาทิตย์ถ้าหายไปจากช่องนี้ก็ไม่ใช่ครับไปโผล่อยู่ช่องนู้นนะครับ
อะไรของนั้น
ช่องนู้นจะมีแต่ทะเลนะครับ ช่องหมอชิตคนมักม่วนเนี่ยโหมีสารพัดนะครับมีทั้งเก็บเห็ดส่องกบส่องเขียด โอ้สารพัดครับนะได้แยกช่องทะเลไปอยู่นู้น นะครับ บางท่านเขาพิมพ์แล้วหาไม่เจอเจอคนบางม่วนเขาหนีเลย นะครับ เพิ่นไปพ้อคนกรุงเทพนะ เขาว่าหมอชิตคนบางม่วนเพิ่นนึกว่าเกี่ยวกับหมอลำคนกรุงเทพเพิ่นฟังบ่ฮู้เรื่องแล้วว่า
นี่ครับมันกินของคนกรุงเทพเลยนี่นะ
คนกรุงเทพบ่
อันนี้ก็มิตรีนะ
มาแล้ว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  คนที่ไหนก็คุยกันได้ครับนะชอบสนุกมาเลยครับนะเดี๋ยวจัดให้โอ้ คนกรุงเทพครับเพิ่นว่าเพิ่นเป็นคนกรุงเทพแต่ว่าอยู่ถามว่าอำเภอใดอำเภอเดชอุดมครับ อำเภอเดชอุดมน่ะคิดว่าน่าจะเป็นอุบลครับ แม่นบ่ อุบลเนาะ
แม่นครับ
โสดเด้อครับเด้อหาปลาหมานนั่น หนาบ่รอแต่หากินหมานนี่เขาว่าบ่
แม่นครับแม่นถูกต้อง
ว่า
กดไหลปวดแขนไปเลยนะบ่
โอ้ย เบิ่งทรงผมเขาว่าหนุ่มเกาหลีน่ะฮะ ทรงผมเหมือนบ่งบอกเลยครับหมวกเหมือนหนุ่มเกาหลีเลย แต่เป็นคนกรุงเทพเนาะ
แม่นครับแม่น
อำเภอเดชอุดมเนาะครับ
แม่นเขาเพื่อเด็กรวมนะ
<laughs> <laughs>
โอ้หัวเราะใจ
โอ้ย นะครับสนุกสนานไปครับบอกว่าได้หัวนะพี่น้องเนาะฝากติดตามนำเด้อครับช่องไตคิด พาทั่วนะครับ
แน่นอน
เข้าไปติดตาม
นี่ปลาก็จะลงเรือก็จะต้องโผล่
รับชมคลิปได้นะครับ ฝากทั้งสองช่องนี่แหละครับ
เนี่ยฝั่งนี้เลี้ยงปลาอย่างเดียว
ถ้าช่องนี้ไม่มีคลิปลงก็ไปลงช่องนู้นนะครับเป็นช่องใหม่ นะครับ
เลี้ยง
ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับช่องไตคิดพาทัวร์นะครับ ตกปลาสนุกสนุก นะครับ บางคนเขาถามหาค้นหาเขาไม่เจอไงพิมพ์ว่าหมอชิดเนี่ย
ก็บอกไอ้พี่
เขาพิมพ์ว่าหมอชิดมันก็เป็นหมอชิดหนึ่งหมอชิดสองนู่นน่ะ เขากดไปมันไม่เกี่ยวกับตกปลานี่หว่าครับว่าเขาไม่ใส่คำว่ามักม่วนไง
ทำว่า
มันหาเลยหาเราไม่เจอไง
เฮ้ยไอ้เชียง
ครับครับ
มึงไม่ต้องจริงจังก็ได้นะแก้วมึงใส่แล้ว เอา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
หมดแล้วไงหมดแล้วมันไม่เล่นต่อ
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
มันเล่นเอง
เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์
มันหมดแล้วไง
เดี๋ยวที่ทำมาเนี่ยเหนื่อยอีก เดี๋ยวติดเหลือง นะครับ ชมบรรยากาศแค่นี้พอดูคนกรุงเทพตกไปสักตัวนะครับเดี๋ยวก็จะหยุดไลฟ์แล้วนะครับไม่ไหวแล้วผมร้อนแดด
เออผมร้อนแดด
พูดโดนเหรอ
นะครับเดี๋ยวค่อยไปดู
นี่แดดเบาๆเอง
ในคลิปตอนเย็นแล้วกันนะครับ
อ้าว
โอ้ยบรักษาหนาเลยคนกรุงเทพ นะครับ
ชอบมากนะเสียงพิณนี่เพราะดิ
เดี๋ยวฝากติดตามดูในคลิปเนาะ ฝากอะไรมั่งฝากอะไรมั่งเราทำอะไรฝาก
สายชิด นะอ๋อรับสร้างบ้านนอกดาวและโกดังสำเร็จรูปค่ะ ติดตามได้เลยนะคะเบอร์ 0955324614 จ้า
นี่ ฝากกันแล้วกันนะครับ
จ้า
เป็นกำลังใจกัน ให้กันแล้วกันเนาะ มีช่อง YouTube ด้วยบอกด้วย
อ๋อช่อง YouTube เหรอ จำชื่อไม่ได้เพราะชื่อมันยาวเนาะ
ไอ้ยะ
เดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึง
ตายแล้ว
โอ้นี่เข้าในหน้าไตเลยนะเนี่ย
จ้า
เป็นแต่หน้าไตนี่ รับสร้างโกดังออฟฟิศสำเร็จรูปจ้า
นี่
เข้าไปติดตามได้นะคะเพราะว่าเราทำ
สาวสวยครับ
บ้านน็อกดาวน์แล้วก็ออฟฟิศสำเร็จรูปเรารีสอร์ทบ้านพักคนงานอะไรเงี้ยค่ะ
รับหมดเนาะ
ใช่
เข้าไปติดตามในช่อง YouTube ละเอียดเนาะ
ด้วยผนัง EPS foam ค่ะเป็นผนังกันความร้อนนะคะหรือถอดประกอบได้
มีเพจไหม
ค่ะ เพจมีค่ะ
บอก
นะ
ไปบอกไปเลย บอกได้ไหม
ชื่อเดี๋ยวจำชื่อไม่ได้อะ
เอ้าเผื่อ เอ้าอย่า
เอาติดตามช่อง YouTube ก่อนดีกว่านะคะ
ลองไปติดตามดูเนาะ
จ้า โอเคจ้า
นี่ครับ
นอนเยี่ยวมุดเยี่ยวไปก่อนพี่
คนกรุงเทพตกปลาไวไว้เมื่อกี้หน้ายังนึง
เออ โอ้โหนี่อะไรเนี่ยไอเสียง
นี่ครับ แป๊บเดียวเองอ่ะ
มันไม่
สอง อ้าวว่าไงคนฝั่งโน้น
หัวหน้าสีมา
ฮะ
อะไรลูกกลัวลูกกลัว
อยู่ทะเลนะอย่างนี้อะไรลัวแดด
โอ้ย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 
ดูก็ไม่กลัวแดด
ระวัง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 
ไม่ให้อาหารปลาครับ
ยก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  เดี๋ยวตะกั่วฟาดหน้าเดี๋ยว
หมดแล้วโทรไปหาเจมลีสั่งเหล้าไว้รอ
หน้าใครไม่ว่าหน้าเมียตัวเองไง
ไม่ต้องซื้อเองเดี๋ยวแม่ยายก็จะจัดให้
ไอ้ยะ คิดชิวครับนะ
สั่งเหล้าไว้รอเลย
มาเที่ยวสนุกสนุกนะครับครับ
จะโดนแน่
มันโดนแน่นอนแหละดูแล้ว
เถ้าแก่พาลูกน้องมาเที่ยว ผ่อนคลายนะครับ หลังจากทำงานเหนื่อยๆมาก็มาผ่อนคลาย
เนี่ย
นะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
เมื่อกี้เขาคึกไง
ที่เลือก
ตอนนี้เงียบแล้ว
มาใช้บริการนะครับ
แต่มาตรงนี้พี่ไม่ได้ตัวเลย
แต่คิดพาทัวร์
เหมือนกัน
นะครับ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ อยากสนุกนะครับ มาร่วมกัน นะครับ
มาเลยจ้าไม่รู้จะไปไหนก็มาแต่ชิดคนมักม่วน
นะครับ
ฟังชื่อช่องก็รู้แล้วว่ามักม่วนบ่ ไอ้เสียง
เน้นสนุกครับนะครับทำงานก็เหนื่อยพอแรงอยู่แล้วเนาะ
ใช่นี่เรามาผ่อนคลายเนาะ
มาผ่อนคลายมาหาปลา นะครับ มาสนุกด้วยกันมาร้องรำทำเพลงด้วยกัน
เรา เครียดมาเยอะแล้วเราต้องมาผ่อนคลายบ้างนะ
เนาะ นะครับ ฝากติดตามด้วยกันนะครับแล้วอีกช่องทางหนึ่งก็เป็นช่องแต่คิดพาทัวร์นะครับ แอบดูแป๊บครับ <laughs> สวัสดีครับเฮียสวัสดีนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับเดี๋ยวนี้อากาศเปลี่ยน หนาวหนาวก็ กอดผ้าห่มไปก่อนนะเฮีย อาเจ๊เขาไม่ว่างให้กอดหรอก <laughs> ปลาวันนี้ไซส์สวยครับ นี่ เบ้งๆเลยนู่นตะกร้านู่น ระหว่างลูกพี่
ช่วงนี้ปลากินดี
กับลูกน้องตกปลาแข่งกันแดดลูกพี่โดนแดดจะแผ่วๆแล้ว
อาจารย์สุนินเจ้า
<laughs> ดูปลาในตะกร้าไงจะออกแผ่วๆ
อันนี้ให้อาหารปลา
<laughs> แผ่วๆแล้วลูกพี่นั่งตากแดดลูกน้องนั่งในร่ม
โดนแน่
เดี๋ยว มีอีกไหมลูกพี่แบบนี้หาอีกสัก10 คนนี้ นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยกันนะครับ เดี๋ยวไปรอติดตามชมในคลิปตอนเย็นนะครับ มีเวลาผมก็จะถ่ายลงให้ชมเนาะ นะครับเอาบรรยากาศมาดูคนกรุงเทพตกปลานะครับ อำเภออะไรนะเดชอุดม
เดชอุดมครับ
เดชอุดม
ย้ำบ่อยๆไว้คนกรุงเทพนี่ว่าอำเภอเดชอุดมนี่ว่า
ไม่ได้ต้องให้เขาเฉิดฉายบ้างคนนี้ไม่ได้เลย
คนกรุงเทพก็ตกปลาเป็นเด้อครับ นี่อำเภอเดชอุดมครับคนกรุงเทพ
ครับตัวครึ่งโลครับ
แต่งตัวยังดาราเกาหลี
ว่าเขา คนนี้เขาโสดคนนี้โสด
สวัสดีครับผมเพชรบางแสนสวัสดีครับ นะครับ ครับสวัสดีครับ บรรยากาศครับ มัน สัญญาณดีเปล่าไม่รู้นะไม่ใช่ว่าไลฟ์สดไปดูไม่ได้แล้วโอ้ย ด่าที่เป่งเลยโดนด่ามึงจะไลฟ์ให้ใครดูวะเนี่ย นะครับ
ดีอยู่บ้านเราไม่ไกลหรอก
รายงานสภาพอากาศหน่อยครับ สัญญาณดีไหมครับเนาะ ก็อยากให้เห็นบรรยากาศกันสดๆนี่แหละครับ นะตกกันเห็นนี่แหละ
ได้เยอะแล้วตัว
นี่ได้เยอะแล้วครับนู่น3ตะกร้านู่นครับของใครของมันนู่น
เขากำลังแข่งกันอยู่
ไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดอยู่ พอไลฟ์สดอยู่
เริ่ม ให้เยอะแล้ว
ของพี่อิ่มไปแล้ว
อุ้ยทำไมเงียบไปล่ะโหไม่ได้ฟังเพลง
นะครับกับบรรยากาศนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะขอหยุดไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวรอติดตามชมในดูในช่วงตอนเย็นนะครับผมขอบคุณหลายๆครับ
จะฟังเพลง
อยู่ดีมีแห้งนะครับเด้อคนกรุงเทพฝากอะไรถึ
ถึงคนเดชอุดมไหม
งคนเดชอุดม
ขึ้นฮอดบ้านหลายหลาย
เร็วๆ เอาไลฟ์สดนี่แหละ
ขึ้นฮอดแตะบ้านครับ
เออขึ้นฮอดแต่บ้าน
ไอ้คนกรุงเทพเขาพูดกันอย่างนี้เหรอวะ
แม่นครับเขาบอกจังซี่ครับคนกรุงเทพจังหวัด
บ่
อุบลเป็นจังซี่ล่ะ
บ่เอาว่าคนกรุงเทพอำเภอเดชอุดม
อำเภอโดยอุดม
อำเภอเดชอุดมครับ
บ่ คนไหนครับผมแดงสไตล์เกาหลีครับ
ใครชอบสไตล์เกาหลี
<laughs> อ่ะพอกันในคลิปนะครับผมขอบคุณหลายๆ